ลิงบาบูนมักจะมีแหล่งน้ำลับๆเสมอ เพราะพวกมันไม่ยอมบอกสถานที่ซ่อนขุมสมบัติของมันว่าอยู่ตรงไหน เมื่อชนเผ่ามาชลาฮารี เดินทางเข้ามาล่าสัตว์ในทะเลทรายคาราฮารีแห่งนี้ ระหว่างการเดินทางเขาต้องหาแหล่งน้ำเพราะเขาไม่รู้วิธีสร้างน้ำจากรากไม้เหมือนที่คนป่าทำแต่เขามีวิธีของตัวเองที่จะเสาะหาว่าแหล่งน้ำอยู่ที่ไหน ขั้นแรกเขาจะเจาะรูที่จอมปลวกโดยที่แน่ใจว่าลิงบาบูนกำลังจ้องมองอยู่ เพราะเขารู้ดีว่าบาบูนเป็นโรคขี้สงสัยที่รักษาไม่หายขาด ต่อมาเขาใส่เมล็ดเมลอนป่าลงไปในรูที่เจาะขึ้น และดันให้เมล็ดตกลงไปในโพรงกว้าง จากนั้นเขาก็เดินเตร่ออกมา รู้ดีว่าบาบูนกำลังร้อนรุ่มด้วยความสงสัย ลิงบาบูนไม่เชื่อใจมนุษย์ผู้นี้เลย มันจึงทำเป็นไม่สนใจ แต่จริงๆ แล้วมันอยากรู้ใจจะขาดว่าเขาเอาอะไรใส่ลงไปในโพรงไม้ ในที่สุดคุณชายขี้สงสัยก็พ่ายแพ้ต่อความอยากรู้ มันต้องรู้ให้ได้ว่าอะไรอยู่ในนั้น มันเอื้อมมือเข้าไปคว้าเมล็ดเมลอนไว้เต็มกำมือ ตอนนี้กำปั้นของมันใหญ่เกินกว่าจะดึงออกจากรูได้ ถ้ามันฉลาดพอที่จะทิ้งเมล็ดเมลอน มันก็จะสามารถดึงมือออกมาได้ เสร็จกัน เพราะกว่าจะรู้ตัวก็สายไปเสียแล้ว เป็นวิธีที่ฉลาดไม่เบาในการจับลิงบาบูน แต่เขายังต้องทำให้มันพูดเสียก่อน เขารู้ว่าเกลือเป็นสิ่งหายากในทะเลทรายแห่งนี้ และบาบูนจะต้องกินเกลือเหมือนเป็นลูกกวาด จริงๆด้วย มันง่วนอยู่กับการกินก้อนเกลือจนลืมไปว่าตัวเองน่ะถูกจับอยู่ และในไม่ช้ามันก็จะกระหายน้ำอย่างมาก วันรุ่งขึ้นมาชลาฮารีเข้าไปสำรวจดูว่านักโทษของเขาพร้อมที่จะพูดหรือยัง เขารู้สึกว่ากระบวนการล้างสมองสำเร็จลงด้วยดี จึงปล่อยลิงเป็นอิสระ มั่นใจว่าในสภาวะการอย่างนี้ มันไม่สนหรอกว่าใครจะตามมันไปที่แหล่งน้ำลับหรือไม่ มาชลาฮารีไม่ได้มีตาเพื่อชมความงามของธรรมชาติสำหรับเขาแล้วน้ำเป็นสิ่งสวยงามที่สุด